สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง weenuttarot 689 ที่เป็นช่องของการดูดวงโดยไพ่ยิปซีและออราเคิล คลิปนี้เราอยากจะมาบอกคุณว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ 9 เหรียญ อัศวินถือไม้เท้า The Chariot 8 เหรียญ เด็กถือไม้เท้า 7 เหรียญ 10 ไม้เท้า 10 ถ้วย The Lover และ 9 ถ้วย ไพ่อยากจะบอกคุณว่า ไม่ว่าในอดีตคุณจะเป็นใคร หรือเคยผ่านเรื่องราวอะไรมาก็ตาม แต่ตัวตนของคุณในตอนนี้ คุณสามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี คุณมีความสุขได้แม้อยู่กับสิ่งรอบๆตัวของคุณ คุณหาความสุขได้จากสิ่งที่อยู่รอบๆตัว พึ่งพาตัวเองได้ คุณมีเสน่ห์ น่ารัก แต่งตัวดี เป็นที่รักของคนอื่นๆ หรือใครต่อใคร ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท และคุณก็รักและหวังดีกับพวกเขาด้วยเช่นกัน คุณหวังดีและปรารถนาให้พวกเขาอยู่อย่างมีความสุข หรืออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ที่จริงแล้วคุณเป็นคนที่ขยัน มุ่งมั่น คุณมีไฟและมีแรงบันดาลใจ คุณอยากที่จะทำอะไรต่ออะไรหรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาอย่างมากมาย และคุณอาจจะมีคนที่คุณรัก ที่ต้องคอยดูแล แม้บางครั้ง คุณอาจรู้สึกว่าคุณต้องรับผิดชอบมากมาย อาจจะดูหนัก แต่คุณก็ยินดี พอใจ และทำมันได้ดี คุณดูแลคนที่คุณรักและตัวเองได้เป็นอย่างดี และคุณก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณได้ทำ คุณทำทุกอย่างดีอยู่แล้ว คุณทำดีอยู่แล้ว และจงทำต่อไป ในใจของคุณตอนนี้ อาจที่อยากจะทำอะไรหรือสร้างสรรค์สิ่งอะไรขึ้นมาอีกมากมาย ให้คุณจงมุ่งมั่นตั้งใจ ได้พยายามต่อไป อย่างไม่ลดละต่อเป้าหมาย ทำในสิ่งที่คุณรัก อย่างมีแรงบันดาลใจ ใส่ความตั้งใจลงไปให้เต็มที่เลย และทำมันอย่างสม่ำเสมอ แม้คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามและความอดทน การรอคอย แต่ผลลัพธ์ที่ได้ คุณก็รู้สึกพอใจกับมัน สิ่งที่คุณปรารถนาหรือตั้งใจทำทุกอย่างจะค่อยๆเติบโต ขยับขยายขึ้นไป การเงินและการงานของคุณจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ การเงินของคุณจะมีเข้ามาเพิ่มพูน มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ คุณจะมีใช้จ่าย สามารถที่จะดูแลตัวเองและคนที่คุณรักให้มีความสุขได้เป็นอย่างดี และได้มีเวลาให้กับพวกเขา ได้ใช้เวลาร่วมกัน มีเวลาให้กันมากขึ้น อาจได้เดินทางท่องเที่ยว ได้เดินทางไปพักผ่อน ไปไหนมาไหนด้วยกันกับคนที่คุณรัก ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ ที่ใครบางคนอาจได้คบหาหรือดูใจกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว คุณอาจได้มีเวลาเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน และความสัมพันธ์จะได้พัฒนา เหนียวแน่นจริงจัง มั่นคงมากขึ้น บางความสัมพันธ์ได้ตกลงใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน เป็นคู่ที่มีความสุขอบอุ่น วางแผนที่จะมีลูก และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป